ทำนายฝัน ฝันเห็นกรด กรดหรือด้ายกางกรดบังแสงอาทิตย์ ทายว่าถ้าเป็นผู้ชายจะได้เลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานและมีโชคลาภ และเป็นผู้หญิงจะได้ลูกชายที่ดีมาเกิด เลขเสี่ยงโชค ได้แก่ เลขหนึ่งศูนย์ เลขหนึ่งหก เลขหนึ่งหกหนึ่ง เลขหนึ่งหกแปด เลขหนึ่งเก้าแปด และเลขหกหนึ่งเก้า ถ้าฝันถึงน้ำกรด โดยเฉพาะถือน้ำกรดอยู่ในมือ ถือเป็นลางไม่ดี ทายว่าให้ระมัดระวังการรักษาคำพูดหรือคำมั่นสัญญา อย่าไปผิดสัญญากับใคร จะทำให้เกิดเรื่องและเสียความน่าเชื่อถือ เลขเสี่ยงโชค ได้แก่ เลขสอง และเลขหก